สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาดูความฟินของซุงกับบูมกันค่ะทำเมนูนี้เพื่อตัวเอง แถมมีคนเสียอาการถูกจังหวะอีกด้วยค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆว่าเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ เรื่องก็มีอยู่ว่าเต้ได้ทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งค่ะ คือการให้บูมของเราอะค่ะทำอาหารแล้วเอามาให้ซุงของเราอะค่ะ กินค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ แต่ช็อตเด็ดมันอยู่ที่ตรงท้ายคลิปเนี่ยละค่ะ ที่เอามาให้ซุงทานนะคะ ทดลองอะค่ะ ซุงของเราอะค่ะ เรียกบูมของเราอะค่ะ ว่าตัวเองอีตกใจอะค่ะ อันนี้ละค่ะ มันเป็นอะไรที่เราตกใจมากอะแล้วแถมเต้ของเราอะก็ยังได้ยินเหมือนที่เราได้ยินอีกด้วยอะค่ะว่าเรียกบูมว่าตัวเองค่ะ เพื่อนๆ จริงไหมคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าอุ้ยวิเศษมากอะไม่เคยได้ยินน่ะเฮียซุงของเราน่าจะหรือว่าเรียกกันอยู่ตลอดแล้วลืมหรือเปล่า
โป๊ะหรือเปล่าเอ่ย
วันนี้ก็มาเรียกปกติแต่ว่าลืมไปว่าถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ก็เลยโป๊ะออกมาค่ะเพื่อนๆ จริงไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ยแต่น้ำเสียงของเฮีย ก็คือเหมือนแบบว่าเคยชินมากอะกับการเรียกแบบนี้ค่ะ
บูมกินนะ เฮ้ยเต้ไม่ชิมได้ไงวะ
เอาบูมกินก่อน
เอ้ยไม่ยังไม่เห็นไงยังไม่เห็น
เอ้ย เอาบูมมากินหน่อยมั้ย
ไอ้ตั้งหน่อยดิตัวเอง
คำเดียวคำเดียวมึงตัวเองอะไรไอ้บูมลง
ตัวเองทำเองก็ต้องกิน
นั่ง
เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองกินด้วย
คำเดียว คำเดียว
เงี้ยแบบว่า
กินก่อน
เอ้ยไม่ยังไม่เห็นไงยังไม่เห็น
เอ้ย เอาบูมมากินหน่อยมั้ย
ไอ้ตั้งหน่อยดิตัวเอง
คำเดียวคำเดียวมึงตัวเองอะไรไอ้บูมลง
ตัวเองตั้งหน่อยดิตัวเอง
คำเดียวคำเดียวมึงตัวเองอะไรไอ้บูมลง
ตัวเองทำเองก็ต้องกิน
นั่ง
เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองกินด้วย
คำเดียว คำเดียว
เงี้ยแบบว่า
เพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะ มันคืออะไรคะเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว อกอีแป้นจะแตกค่ะ เฮียซุงเรียกบูมว่าตัวเองอะโอ้ย ขนาดแบงค์ยังพูดเลยอะว่ามึงตัวเองอะไร โอ้โห แหม ขนาดแบงค์ยังตกใจอะ มันคืออะไรคะเนี่ย ตายแล้วเฮีย
ตัวเองไม่ไหว ตัวเองไม่ไหว
เฮียซุงของเรามาโป๊แตกได้ยังไงเนี่ยแหม ดูดิดูดิแหมบูมของเราเขินนะมีการผลักด้วยอ่ะโอ้โห ตายแล้วผลักที่ไหนไม่ผลักนะคะผลักหน้าอกค่ะหน้าอกข้างซ้ายอ่ะโอ้โห ผลักหัวใจไปเลยค่ะดูหน้าดีโอ้ย น่ารักมากค่ะ เพื่อนๆหลังจากที่ เต้ทำคลิปไปแล้วนะคะคราวนี้เป็นถึงตาซุงบ้างค่ะซุงก็ทำคลิปขึ้นมาค่ะคลิปหนึ่งค่ะแต่คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ตามใจบูมมากกว่านะคะเนี่ยแหมเข้าครัวยังไงอะคะไม่เตรียมแต่รอบนี้น่าจะเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะแหม
เรามาถึงหน้าซูเปอร์แล้วนะแต่ว่า
ตามใจเลย
กินอะไรวะ
ก่อน
นั่นไง
เนี่ย
ที่เราจะเข้าเดี๋ยวจะหาว่าแบบ
คะ จะถามคนอื่นค่ะแต่ไม่ทำค่ะจะทำแซลมอนให้บูมค่ะ
ถ้าเรา ถามเมนูที่นู่นเลยเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวระหว่างทางนั่งดู เราก็จะถาม
แหม มันยังไงคะเฮียซุง
แล้วก็ไม่ทำ แซลมอน
มึงถาม
ค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูความขี้หึงของเฮียซุงกันดีกว่าค่ะว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าหึงหรือเปล่าค่ะไปดูกันค่ะ
โทรเลย โทรเลยอ่ะ ปัง ฮัลโหล
โหล โหลครับ อืม
ไหมครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ครับ
มีน้องด้วยเหรอ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะมีน้องด้วย
โอ้ย
อายุเท่าไหร่น้อง
นั่งเล่นกับน้องอยู่
น้องอายุเท่าไหร่ครับ
น้องอายุ2 ปี
อ่า
กำลังน่ารักเลย
โตกว่านี้ก็จะ
คุย มาขุด กินข้าวยังครับ
โตกว่านี้ก็จะหน้าตบแล้ว
เอ้าไอ้นี่ทานข้าวยังครับพอดีว่าผมจะทำข้าว โอเค
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสองคน
อยู่กันสองคน
เออ อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
โอเคโอเคออกมาครับ นี้นะครับเราก็จะกดหัวใจให้เขาเพราะว่าเขาคุยแบบน่ารักมาก
อ่ะ ไม่เขากดวาง มึงกดหัวใจอะไร
ไม่ได้กดสนใจเมื่อกี้
ค่ะเพื่อนๆคะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้เขาเรียกว่าหึงหรือเปล่าคะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าใช่ไหมคะดูสิหน้าเฮียบึ้งเลยอะพอได้ยินว่าบูมของเราอะค่ะชมน้องเขาอะค่ะว่าน่ารักเฮียก็รีบยื่นโทรศัพท์ให้บูมเป็นคนคุยเลยอะแหม อันนี้ยังไงอะคะแล้วดูหน้าเต้ของเรานะคะเต้มองหน้าเฮียซุงก่อนเลยค่ะซุงของเรานะคะดูทำหน้าเหมือนงอนนะคะแล้วเต้ก็มามองบูมค่ะดูสิบูมก็ดูแบบ ฉันผิดไปแล้วว่าตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะแหมก็มันหลุดปากอะนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่บูมชมอะค่ะชมน้องเขานะคะไม่ได้ชมน้องผู้หญิงเขานะคะเฮียซุงคะทำไมถึงงอนได้เร็วขนาดนี้ล่ะคะแค่ได้ยินคำว่าน่ารักขึ้นมาแค่นั้นเองแหมงอนเลยเหรอคะเนี่ย ค่ะหลังจากที่ทั้ง3คนนะคะได้ไปเลือกซื้อวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สตู
สตูครับ
อ้าวซึ่งเต้ก็
เดี๋ยวผมไปตัดผมไม่อาจจะได้เป็น
ตัดผม
moment แบบว่าเดี๋ยวซุงก็ได้สอนบูมทำกับข้าวอะไรอย่างงี้
ผมไม่สอน
อืมเราทำเอง
สอนแล้วบูมไม่จำ
ใช่
ไอ้บูมมันดื้อเหรอ
ไม่ดื้อไม่
อ่ะมาเล่นนี้ไป
ใช่ดีไปแล้ว
วันนี้ผมจะทำ
ที่บ้านของเรานะคะ
ตกก่อน
นี่เลยค่ะ
ระหว่างนั้นเราวอร์มเตาด้วยบูมหยิบกระทะ
เต้ของเราก็หนีไปตัดผมอะค่ะปล่อยให้สองคนเนี้ย
แต่กูว่ามึงทำสเต็กก่อนก็ง่ายนะ
เขาทำกับข้าวกันนะคะ
ทำไมอ่ะ ไม่เดี๋ยวสเต็กให้บูมทำสุดท้าย
แหม
โอ้
เป็นอะไรที่แบบว่าเฮียก็เขินไปสิพูดไปเขินไปอะนะแหม
ลาบ ต้องใช้หอม ผมว่า
เหมือนเต้รู้ใจพวกเราจริงๆนะคะเนี่ยขอบคุณมากนะคะเต้
สองหัวพอ
สามอะ
ค่ะ
ทำให้หมดอะอันไหน
ซุงของเรานี่เป็นพ่อบ้านจริงๆนะคะแหมใครได้เป็น
เหี่ยวๆก็ ปล่อยมันไป
โหแม่งมานี่เลยว่ะต้องกวาดทั้งบ้าน
แฟนก็ถ้าจะ โอ้โหโชคดีมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆจริงไหมคะทำเป็นทุกอย่างเก่งทุกอย่างอะค่ะ
มึงหั่น
เพื่อนๆว่าไหมคะ
เนี่ยได้แล้ว
กับข้าวก็เก่งร้องเพลงก็เก่ง
มะนาว
มะนาว
ดนตรีก็ได้กีฬาก็เยี่ยม
ต้องแล้วนวดนะ
โอ้ยสุดยอดค่ะเป็นอะไรที่พวกเราใฝ่ฝันกันมากเหลือเกินจริงไหมคะ
ผมจะทำทุกอย่างอย่างเร่งรัดนะครับ
ค่ะเพื่อนๆคะแต่งานนี้นะคะก็ต้องถอยกันเป็นยกใหญ่ละค่ะเพื่อนๆจริงไหมคะแหมเพราะเขาน่าจะมีหวานใจของเขาอยู่แล้วนะคะแหมคนรู้ใจเขาก็น่าจะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากเราไปสักเท่าไหร่จริงไหมคะแหม อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้วอะเนาะก็คงจะรู้ใจกันตลอดละค่ะค่ะเพื่อนๆแล้วเรามาดูระยะห่างนะคะระหว่างซุงกับเต้นะคะโอ้โห เรียกว่าเด็กตัวเล็กๆวิ่งผ่านได้เลยค่ะแล้วมาดูซุงของเรากับบูมนะคะแหมตัวติดกันอะไรก็แทบจะเข้าไปแทรกกลางไม่ได้เลยจริงไหมคะเพื่อนๆแหมอย่างนี้นะคะซุงมี2มาตรฐานนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆคะและคลิปนี้เราก็เห็นคนหึงกันด้วยนะคะ1คนแหมแถมยังเรียกตัวเองอีกต่างหากโป๊ะแล้วโป๊ะอีกนะคะเนี่ยซุงของเราเนี่ยค่ะโป๊ะแล้วโป๊ะอีกค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ไหวละค่ะแหมอิจฉาเต้แล้วก็ทีมงานจริงๆค่ะที่ได้เห็นทั้งสองคนนะคะโป๊ะแตกใส่กันละค่ะเพื่อนๆจริงไหมคะคลิปนี้ก็มีทั้งสนุกทั้งฮาไปพร้อมๆกันนะคะไม่ไหวละค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ